สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีการ ทำให้สับปะรดมันหวานโดยไม่ต้องปรุงไม่ต้องแต่งอะไรนะครับ นี่คือสับปะรดพันธุ์ภูแลนะครับ ซึ่งไม่เหมือน ไม่เหมือนพันธุ์พันธุ์อื่นๆทั่วไป มันไม่เหมือนกันกับเขายังไงนะครับ เออเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เพราะผมขายพันธุ์นี้มา ยี่สิบ ปีเลย เข้าใจมันเลยรู้มันครับว่าทำยังไงมันถึงจะหวานอยู่นานๆสับปะรดพันธุ์อื่นน่ะยิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งสุกงอมยิ่งหวานยิ่งยิ่งรสชาติดีว่าอย่างนั้นเถอะโดยเฉพาะพันธุ์ที่เป็นน้ำหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่น้ำหนึ่งมันก็รสชาติดีขึ้นถ้าเก็บไว้นานเนาะแต่ถ้าเป็นพันธุ์ภูแลเนี่ย ไม่เหมือนเขาครับ จำไว้นะครับพันธุ์ภูแลจะเป็นแบบนี้เป็นพันธุ์ผสมระหว่าง พันธุ์ภูเก็ตกับพันธุ์นางแลผสมกันออกมาเป็นภูแล พันธุ์นี้ ยิ่งเก็บสดสดนะครับยิ่งหวานถ้าแก่นะครับถ้าเก็บแก่นะแต่ถ้าเก็บไม่แก่มันก็ มันก็จะเปรี้ยวอยู่ แต่ทีนี้อยากดูว่ายังไงมันแก่ก็ดูที่ไส้มันดูที่เอ่อเห็นไหมครับ ขั้วมันที่เราตัดมาใหม่ถ้าเราตัดดูแล้วมัน ข้างในมันเป็นสีเหลือง ขั้วมันตรงนี้ครับ ถ้าข้างในเป็นสีเหลืองนี่มันมันจะมันจะแก่ยังไงก็หวานครับ ยิ่งเก็บสด ยิ่งหวานครับ พันธุ์นี้เด้อพันธุ์ภูแล แต่ถ้ายิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งเปรี้ยวครับนี่ไม่เหมือนเขาตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่มันไม่เหมือนเขามันทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับพันธุ์อื่นเขายิ่งนานเนี่ย เขายิ่งหวานนะผลไม้ทั่วไปเหมือนกันครับยิ่งนานก็ยิ่งหวานแต่เจ้าพันธุ์นี้ เก็บใหม่ๆนี่สดๆเนี่ยโอ้โคตรอร่อยครับหวานอมส้มหน่อยๆอร่อยมาก แต่พอเลยสามวันไปเท่านั้นแหละครับ โคตรเปรี้ยวเลยครับไม่เชื่อพี่น้องลองดูถ้าเป็นหน้าร้อนยิ่งเปรี้ยวไวครับ คือพันธุ์นี้เหมือนมันระเหยได้ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าฝนก็ก็ช้าหน่อยนะครับสามสี่วันได้อยู่ ถ้าเกินนั้นไปแล้วโคตรเปรี้ยวเลยครับ แต่ถ้าหน้าร้อน สามวันเท่านั้นแหละครับ โคตรเปรี้ยวเลยครับ ทีนี้วิธีแก้ก็คือ เอาใส่ถุงนะครับให้เราใส่ถุงถ้าเราซื้อมาเยอะให้เราใส่ถุงสิบโลก็ได้นะครับ เอาไปใส่แล้วก็ มัดปากถุงไว้ครับ มัดไว้เลยครับ มัดไว้ทิ้งไว้กี่วัน ก็ก็ไม่เปรี้ยวนะครับยิ่งหวานเนื้อจะสี เหลืองฉ่ำ เป็นนะแทบเห็นเป็นใสๆเป็นน้ำเลยนะครับเนื้อจะมันจะฉ่ำ ออกอย่างนั้นเลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่ใส่ถุงไว้ ถ้าเป็นหน้าร้อนอ่ะเนื้อมันจะแห้งครับแห้งแล้วเปรี้ยวจัดเลย แต่ข้อเสียก็มีนะครับหน้าร้อนถ้าเราใส่ถุงไว้งั้นมันก็จะเป็นแผล เป็นแผลนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานๆเกิน เจ็ดแปด วันเนี่ยมันก็จะขยายวง แล้วก็ยุบเสียไปเลยนะครับนั่นข้อเสียของมันนะครับ แต่ว่าความหวานมันจะอยู่นะครับ ถ้าเราใส่ถุงไว้ กี่วันก็ยังอยู่ยิ่งยิ่งหวานขึ้นนะครับ แล้วออกสีเหลืองฉ่ำ มากขึ้นกว่าเก่านะครับ แต่ถ้าอยากให้อร่อยก็ เก็บใหม่นะครับ ทั้งสดทั้งหวาน พอไว้นานถ้าไม่ทำแบบผมบอก เปรี้ยวแน่นอนครับพี่น้องลองดูได้เลยนะครับ นี่คือวิธีแก้ที่ ผมได้ประสบการณ์จากการขายมันนะครับ เป็นพันธุ์ภูแลพันธุ์เดียวพันธุ์อื่นก็ ไม่ไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบกินก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าบางคนซื้อมาเยอะเนาะ แล้วเอามา ไว้กลางแจ้ง โดยไม่ใส่ถุงห่อไว้เนี่ย รับประกันเลยครับ เปรี้ยวแน่นอนครับ แต่ถ้าใช้หวานก็ใส่ถุง มัดปากไว้แค่นั้นแหละครับ แต่ข้อเสียก็อย่างผมบอก มันก็จะเป็นแผล แต่บางทีมันก็ไม่ทันได้เป็นแล้วครับ ถ้าเราไม่เยอะ แต่อย่างผมนี่ผมซื้อมาเยอะเพราะผมขายเนาะ ถ้าผมเทออกกองไว้เนี่ย สองสามวันเปรี้ยวหมด ขายไม่ค่อยไม่ค่อยดีครับ ก็เลยต้องใช้วิธีใส่ถุงทิ้งไว้ กว่าจะเจอวิธีการแบบนี้ก็โอ้หลายปีครับพี่น้องครับ โอเคนะครับ นี่เป็น เอ่อเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จาก ประสบการณ์ที่ผมขายมา เล่าสู่พี่น้องฟังเด้อ โอเคนะครับ สวัสดีครับ